ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับกรการนั่นเอง วันนี้ เราจะมาทำตามเรื่องราวสนามบิน
ใช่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 
โอเค
แล้วเข้าบ้านกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเริ่มถ่ายทำเริ่มทำแสดงนะมาเริ่มเลย
เราด้วย ต้องนอนก่อนใช่ไหมต้องนอนก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ไม่มีเตียง
ไม่ต้องนอน เดี๋ยวก่อน
เย่เย่เย่
ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ทำเซตเดย์
เอ้ย
นี่มันชื่อ
เพื่อน
เนี่ย
ไปไป
ไปสนามบินกันวู้เราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรีโอ๊ยไปค่ะ
มา
เดี๋ยวลืมเอารถรางอะดิ ก่อนถ่ายคลิปก็ไม่บอกพี่เลย
โอเคมารถรางมาเลย
แป๊บหนึ่ง เอามาเย้ว
ไป
พี่นำหน้าก่อนเลยก่อนนะ
ก่อนเลย
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เรื่องของตัวเองก่อน ไปวู้ เบื่อเลย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิ
มันช้าจังอ่ะ
แล้วก่อนเราใกล้ถึงสนามบินแล้วนี่ร้านค้าจะซื้อไหม
สวัสดี ไม่
ไม่ก็ไปต่อ
ไม่มีตังค์เว้ย
ไม่ก็ไปต่อ
ไม่อะไรเหรออ๋อไม่มีตังค์ อ้าว ไปก่อนเดินหน้าเดินหน้าก่อนเอาลงรถอีก
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ด้วยทำไม
ได้ ไปยังมาเยี่ยว เอ้ยหยุดหยุดไอ้รถ
โอเคก็ตัดให้
ขึ้นมาไปกัน
เอ้ยเอ้ย
รถพี่มันช้าจังวะ
กด แท็กซี่
เดี๋ยวพี่มาจอดรอเลย
โอเค เอาเลย ไป
โอเค
ก่อนค่ะจองตั๋วอ่ะ
จองตั๋ว
ก่อนทำ
ขอจองตั๋วหน่อยเก้อปู
โอเคก่อนเอากระดาษ โอเค
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้กัดเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ตั๋ว
มาตามก่อนมา
เดี๋ยวอันไหนคือตั๋วอ๋อนี่ไงไปเปิดโอเคขอบคุณครับไปเจอกันไปเช็คนี่ครับ
โอเค
ไปขึ้นเครื่องบินกันว้าว
ได้
ไปกันพวกไปกันไปกันอ้าว
คน โอเคได้เวลาเข้าห้องโดยสารแล้ว
มามาเขาเลยพวกฉันมารอนานแล้ว
โอเค
ฝนตกเฉยเลยนะเพื่อนเนาะ
โอเค
ได้นั่ง
โอเค โอเค ช่วยด้วย
พี่ไปเลยไหม
ได้เวลาแล้ว เราต้องบินขึ้น
ใช่ นี่ไทยอยู่ใช่ไหม
ธงไทย
ไปนายไปก่อนเลย
โอเค
นายต้องกดกระโดดสองครั้ง กดเว้น กดเว้นกด เฮ้ย ฉันบินแล้ว หุย
มาหาตามมา
เฮ้ย เฮ้ย
เราต้องมาที่นี่ก่อน
โอ้ขอบคุณนะครับที่ให้พวกผมอยู่ด้วย ขอบคุณครับ
ได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนนะเรา เฮ้ย บ้านเรา ตอนนี้
เฮ้ยใช่ ใช่แล้วรีบกลับบ้านเถอะ เราไม่ไปแล้วญี่ปุ่น
เราไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่นตอนเนี้ย
เร็ว เร็ว เฮ้ย อุ้ยเด็ก กินเค้กก่อน อร่อย เพชรก่อนมันเออเลยหรือเปล่า
โอเค โอเค
ตุ๊ดตอรติ
เสร็จแล้ว
นับปานับปานับปานับ
สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายยู